ท่านผู้ฟังครับหลายพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในช่วงสองวันที่ผ่านมาทำให้ประชาชนกว่า สองพัน ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนโดยจังหวัดเชียงรายได้บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย รับฟังแนวทางการให้ความช่วยเหลือนี้ได้จากนายชัยยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายสัมภาษณ์โดยมาลีชัยโยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเช้านี้พูดคุยกันถึงสถานการณ์อุทกภัยค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งได้รับผลกระทบมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามานะคะโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวเช้านี้พูดคุยกับคุณชัยยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกเอครับ เทศบาลตำบลแม่สายครับ
ค่ะท่านคะในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ค่ะประสบยังไงบ้างคะภาพรวมอะค่ะ
ก็ภาพรวมก็หนักที่สุดเท่าที่แม่สายเคยเคยเคยได้ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
น้ำไม่เคยขึ้นมาถึงบนถนนพหลโยธินไม่เคยขึ้นมาถึงบนสะพานมิตรภาพที่หนึ่งเลยครับ
อืมค่ะจากการที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยมีความเสียหายอะไรยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้เราลงพื้นที่พูดตรงๆว่าเราลงพื้นที่ไม่ได้นะครับเราดูได้แต่รอบนอกที่ที่ที่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ที่ประชาชนอยู่จริงๆเนี่ยถือว่าถือว่ายังเป็นช่วงวิกฤตอยู่ครับ
ค่ะ
เรายังไม่สามารถเอารถหรือว่าเอาเรือเข้าไปช่วยได้
ค่ะอันนี้เราเข้าไปช่วยเหลือประชาชนออกมาจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยได้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังยังมียังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ใช้ที่ใช้เจ็ตสกีพอจะลำเลียงคนออกมาได้บางส่วนครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ร้องขอมาเรายังช่วยได้ยากอยู่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ตรงไหนยังไงบ้างอะคะที่ที่
พื้นที่ริมน้ำครับที่ที่ริมน้ำสายเลย
ค่ะ อืม
ที่จะวิกฤตมากๆ
ค่ะน้ำท่วมในระดับไหนคะสูงถึงประมาณไหนได้คะ
ก็บางจุดก็ประมาณสามสามสามเมตรกว่าก็มีครับ จุดที่เป็นผามควายของเมืองแดง
อืม
แต่บางจุดก็ประมาณสักเกือบสองเมตรไม่ต่ำกว่าเมตรไม่ต่ำกว่าเมตรเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบครับ
ค่ะ หลักๆที่ท่วมนี่เรียกได้ว่าในตำบลไหนอำเภอตรงไหนบ้างอะคะ
ก็สามสามสี่หมู่บ้านนะครับริมน้ำ
ค่ะ
โดยเฉพาะหัวฝายเกาะทรายแม่น้ำฝนเมืองแดงครับผม
อืม ค่ะก็เบื้องต้นนี่ก็คือประชาชนได้รับความเดือดร้อนสักกี่ครัวเรือนนะคะ
ก็ประมาณเกือบสองพันครัวเรือนนะครับ
ค่ะการช่วยเหลือหลักๆนี่ก็คือยังไงบ้างนะคะ
หลักๆก็คือเราพยายามไปเอาออกจากพื้นที่ถ้าออกไม่ได้เราก็พยายามส่งข้าวส่งน้ำให้ให้เขาประทังชีวิตให้ถึงคาดว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะ
อืม ค่ะ
ระดับน่าจะเบาบางเราน่าจะเข้าพื้นที่ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คือว่าได้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์อะไรที่จะไปลงพื้นที่บ้างอะคะ
ตอนนี้ที่ที่เรามีมีแค่รถ จี เอ็ม ซี ทหารกับ
ค่ะ
เรือของกู้ภัยนะครับซึ่งไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าเพราะว่าสู้แรงน้ำไม่ได้วันนี้คุยกับท่านผบสสเนี่ยท่านมาประชุมท่านก็จะเอาเจ็ตสกีมาให้สิบลำกับเรือเรือยางท้องแข็ง
อืม ค่ะ
เรือยางท้องแข็งมาช่วยในในภารกิจกู้คนกับภารกิจส่งอาหารครับ
ก็คือจะใช้เป็นเจ็ตสกีเป็นหลักใช่ไหมคะ เพราะว่าเข้าไปในพื้นที่ยากลำบากใช่ไหมคะ
พื้นที่มันแคบอะครับพื้นที่มันแคบมันไม่ใช่แบบบึงหรือว่าทะเลสาบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือกว้างๆเรือใหญ่ที่กำลังไม่ถึงเนี่ยมันอันตรายครับก็เลยก็เลยมีกลุ่มเจ็ตสกีที่เข้ามาช่วยจากทั่วประเทศครับ
ค่ะ ก็คือจะลงพื้นที่ในในช่วงไหนยังไงอะคะ
อ๋อลงพื้นที่ตลอดครับตอนนี้เจ้าที่ที่เขามีเรือเรือหรือว่ามีเจ็ตสกีเขาก็ลงพื้นที่ตลอดครับ
อืม ค่ะ สิ่งที่ที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้คืออะไรอะคะความช่วยเหลือค่ะ
ตอนนี้ก็มีฮอมาช่วยสองลำนะครับก็คิดว่าเป็นฮอที่สำหรับการกู้ภัยของทหารโดยเฉพาะคิดว่าน่าจะช่วยคนออกมาได้ได้พอได้พอสมควรแล้วก็เอ่อเดี๋ยวถ้าเกิดเจ็ตสกีมาก็น่าจะน่าจะน่าจะดีขึ้นครับการการส่งอาหารเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงก็น่าจะน่าจะง่ายขึ้นดีขึ้นครับ
ตอนตอนนี้มีการตั้งจุดประสานงานไว้ที่ไหนอย่างไรบ้างคะท่านคะ
มีสองจุดครับที่เทศบาลก็มีจุดเอ่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินจุดหนึ่งแล้วก็ที่หน้าหน้าอำเภอแม่สายก็มีจุดนึงครับ
อืมในส่วนของประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะประสานงานหรือติดต่อยังไงได้บ้างอะคะ
ก็โทรไปที่ที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ที่เทศบาลก็เบอร์หนึ่งเก้าเก้าเบอร์ไฟไหม้ของเราเนี่ยครับ
อืมตอนนี้จากการที่เราเองก็บูรณาการกับทั้งในส่วนของท่านผู้ว่าเองเนี่ยได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ก็ท่านผู้ว่าก็มาประชุมกับเราตั้งแต่หัวค่ำแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งอีกรอบหนึ่งก็ก็ท่านก็กำชับเรื่องเอ่อของการเอาคนออกมาจากพื้นที่เสี่ยงก่อนนะครับหรือเอาเอาชีวิตคนเป็นหลักเลยเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรที่ไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็ท่านก็กระจายงานให้เทศบาลดูเรื่องเสบียงให้ทหารกับอำเภอดูเรื่องของการเอาคนออกเพราะว่าเทศบาลไม่มีกำลังไม่มีกำลังเครื่องจักรหรือว่าไม่มีพาหนะที่สามารถไปช่วยคนได้ครับ
ค่ะ อืม อืม ก็ตอนนี้คนเนี่ยออกมาสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะในส่วนที่ที่ช่วยเหลือออกมาได้อะ
น้อยครับน้อยเขาร้องขอมาเกือบสองร้อยรายก็ช่วยมาผมผมผมคิดว่าไม่น่าจะถึงห้าสิบราย
อืม อืม
อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราคาดว่าจะนำออกมาได้หมดสักเมื่อไหร่อะคะ
เดาว่านี้บ่ายครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมแต่ว่าระดับน้ำลดลงไปประมาณคืบหนึ่งนะครับก็ก็ก็ความเชี่ยวก็ลดลงไปนิดนึงก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเข้มข้นในการลำเลียงคนออกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมตอนนี้น้ำน้ำที่ไหลนี่คือค่อนข้างแรงไหมคะหรือว่าลดระดับลงแล้วค่ะ
ลดลงประมาณคืบเดียวครับซึ่งซึ่งก็ความรุนแรงก็ถือว่ายังยังแรงเท่าคือคือน้ำข้างในกับน้ำข้างนอกเท่ากันเลยสปีดความเร็วเท่ากันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะมันจะลุกลามเข้ามาในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นส่วนเมืองไหมคะหรือว่ายังไงอะคะน้ำค่ะ
อ๋อส่วนเมืองไม่มาแต่ว่ามันจะไปตำบลอื่นละมันไหลไปที่ตำบลศรีเมืองชุมตำบลเกาะช้างเรียบร้อยแล้วครับ
อืมค่ะก็คือนะตอนนี้ก็น้ำก็คือยังไหลอยู่แล้วก็ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมคะ
ฝนไม่ตกแล้วครับฝนไม่ตกฝนเพิ่งหยุดแต่ว่ามันก็หยุดตกตกครับเราเดาไม่ได้อาจจะตกอีกก็ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะที่ห่วงตอนนี้ห่วงสถานการณ์ยังไงเพิ่มเติมคะท่านคะ
ห่วงว่าน้ำจะมาเพิ่มครับห่วงเพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าน้ำเอ่อน้ำสายเนี่ยมันมันต้นน้ำเนี่ยมันอยู่ในประเทศเมียนมาเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ข้างในตกหนักตกน้อยตกมากยังไง
อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยเดาเดาไม่ออกว่า มันจะมากี่โมงมาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะตรงนี้ต้องมีการเตรียมรับมือยังไงบ้างคะในส่วนของน้ำที่จะไหลมาเพิ่มเติมอะค่ะ
ตอนนี้เราพูดตรงๆว่าเรารับมือไม่ได้เพราะว่าผนังของชาวบ้านแตกเราไม่สามารถไปกู้
อืม
ทำให้มันเป็นแนวป้องกัน
ค่ะ
ผนังได้แล้วผนังของเทศบาลเองที่ปีหกห้า มันล้นข้ามผนังเราก็ไปเสริมความสูงอีกประมาณสี่สิบเซนทั้งนี้ก็ยังล้นข้ามมาเพราะฉะนั้นเราคิดว่าผนังเราตอนนี้ยังยังสูงไม่พอที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ค่ะ อืมอย่างนั้นต้องมีการที่จัดกำลังคนไปทำพนังหรือในส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะที่จุดที่มันเสี่ยงอะค่ะ
ต้องเรียนว่ายากครับยากมากๆเพราะว่าเพราะว่าผนังที่เอกชนทำเนี่ยพื้นฐานแล้วเขาไม่แข็งแรง
ค่ะ อืม
กำแพงบางจุดเนี่ยยี่สิบปีก็มีแล้วก็ไม่ได้บกสาเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของมันต่ำอันนี้เราจะไปซ่อมให้มันเป็นประสานเป็นเป็นเนื้อเดียวกันหรือว่าบางอันเนี่ยคานหักก็มีอะไรมีเพราะว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่ามัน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 เก่าแล้วก็โดนโดนกำแพงพังทีเดียวเนี่ยเหล็กอะไรมันโยตามไปหมดเลยค่อนข้างที่จะซ่อมยากครับ
ค่ะ ในส่วนของณตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีสถานการณ์ทางสถานีเตือนภัยล่วงหน้านี่ก็บอกว่าเป็นห่วงสถานการณ์น้ำกกตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
อ๋อคนละโซนครับคนละโซนเลยน้ำกกนี่อยู่ของอำเภอเมืองของผมเป็นน้ำสาย
อ๋อคนละโซน ค่ะ อืม ค่ะก็คือณตอนนี้เนี่ยเราได้มีการจัดจุดที่พักพิงให้กับประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะท่าน
ครับ มีมีมีของเทศบาลมีอยู่ประมาณห้าสิบห้าสิบเตียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่วัดพรหมวิหารเราเตรียมไว้อีกร้อยห้าสิบเตียงครับ
ก็มีหลักๆสองจุดเหรอคะท่านคะ
มีบริษัท ครับมีสองจุดใหญ่ๆครับ
อืมก็คือสามารถที่จะรองรับผู้ที่ที่ออกมาจากน้ำน้ำท่วม ตรงนี้ได้เพียงพอไหมคะ
ครับประมาณประมาณสองร้อยกว่ารายแต่ว่าแต่ว่าเอ่อคือถ้าเขาออกมาหมดเนี่ยไม่เพียงพอแต่ว่า
อืม
เมื่อวานก็มาใช้บริการประมาณ ร้อยกว่ารายเท่านั้นเองแล้วตอนเช้าก็มีญาติมารับอีกร้อยรายกลับไปแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ ไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบรายครับ
ค่ะต้องการสิ่งของเพิ่มเติมอะไรเพิ่มที่จะต้องมาแบบว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะค่ะท่าน
ก็ผมผมอยากได้อาหารกระป๋องครับอาหารกระป๋องเพราะว่าอาหารอาหารสดเนี่ยเรามีทุกวันอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ อืม
เราต้องการอาหารที่มันโยนโยนไปถึงผู้ประสบภัยได้ทันที
อืมค่ะ
เพราะข้าวกล่องผมโยนไม่ได้โยนทีไรก็แตกก็เลยก็เลยอยากได้อาหารกระป๋องมา
เป็นอาหารกระป๋องนะคะข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะท่าน
ข้าวสารอาหารแห้งเอามาก็คือเอามาให้โรงครัวแล้วครับ
ค่ะที่โรงครัวนี้
เราให้ชาวบ้านไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีครัวเหลือแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้เรามีโรงครัวที่ที่ตั้งขึ้นใช่ไหมคะ
มีครับมีครับเรามีโรงครัวด้วยแล้วเราก็จ้างเอกชนทำอาหารส่งเรามื้อหนึ่งประมาณเกือบ สองพัน กล่องครับ
อืมค่ะก็คือว่าถ้าประชาชนที่อยากจะร่วมบริจาคหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ค่ะจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างอะคะ
ก็มาบริจาคที่เทศบาลตำบลแม่สายได้ครับหรือว่าจะไปที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายก็ได้ครับ
ค่ะก็ท้ายสุดค่ะอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนค่ะในพื้นที่ที่ประสบภัยที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกแล้วก็ในด้านต่างๆก็จะแจ้งเตือนประชาชนนะคะ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะขอให้อดทนอีกนิดนึงเพราะว่า ทางทหารก็เอาเครื่องเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้วแล้วก็ทางกู้ภัยแล้วก็น้องๆเจ็ตสกีก็มาช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ยังลำเลียงเอาออกไม่ได้เราก็จะเอาข้าวไปส่งให้ถึงถึงทุกที่ครับไม่ต้องกังวลครับ
ค่ะก็คือว่าทางเทศมนตรีตำบลแม่สายก็คือให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังเลยนะคะร่วมกับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณชัยยนต์ศรีสมุทรค่ะนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายค่ะที่มาเล่าถึงสถานการณ์น้ำภาพรวมของที่อำเภอแม่สายเช้านี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ